5 น้ำมันนะครับอายุยืนสุดๆนะครับ5น้ำมันนี้ผมบอกเลยครับว่าจะช่วยท่านอายุยืนได้นะครับข้างบนนี้นะครับแต่ต้องทานให้ถูกต้องนะครับมาฟังกันนะครับอันดับแรกน้ำมันมะกอกนะครับจะต้องเป็นแบบ extra virgin olive oil หรือแบบสกัดเย็นนะครับอันที่2น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะครับก็แนะนำเป็นแบบสกัดเย็นเช่นกันอันที่3ครับคือเนยแท้นะครับเนยแท้กับเนยเทียมต่างกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูเลยว่าเขาเขียนว่าเป็นเนยแท้นะครับถ้าเป็นมาการีนเป็นเนยเทียมอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมีปัญหาเลยนะครับอันที่4นะครับคือไขมันสัตว์จากธรรมชาตินะครับก็ที่อยู่ในเนื้อสัตว์นะครับหรืออาจจะเป็นพวกกีต่างๆนะครับเป็นไขมันจากสัตว์เลยและอันที่5คือน้ำมันอะโวคาโดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมขอแนะนำให้ท่านทานนะครับเป็นส่วนประกอบของอาหารไม่ว่าจะเป็นสลัดไม่ว่าเอาจะมาผัดกับผักนะครับผัดกับอาหารสุขภาพอาหารธรรมชาตินะครับคือการที่เรายกน้